วันนี้อยากชวนทุกคนมาทำไก่ต้มซีอิ๊วนะครับนะสูตรนี้จะเป็นออกสไตล์จีนๆนิดนึงนะครับแต่ทำง่ายมากๆนะครับเนื้อไก่เนี่ยสีสวยนะครับรสชาติซอสเนี่ยกลมกล่อมเข้มข้นอร่อยมากๆเลยครับเริ่มจากผมจะใส่ตัว soy sauce นะครับลงไปนะครับตัว soy sauce เนี่ยมันจะมีความที่เข้มข้นนะครับแล้วก็มีสีสันที่ออกดำนิดนึงครับทำให้ไก่ของเราเนี่ยมีสีสวยนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนะจากนั้นเนี่ยผมใส่ผงปรุงรสนะครับตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับจากนั้นก็ขยำนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจนตัวน้ำตาลเนี่ยละลายนะครับจากนั้นผมจะเติมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับนะเป็นซีอิ๊วดำหวานอย่างดีนะครับก็จะช่วยเพิ่มความหวานนะครับแล้วก็เติมเหล้าจีนลงไปนะครับแล้วก็ขยำนวดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับหมักไว้ประมาณสักสามสิบนาทีหรือหมักข้ามวันก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยผมจะตั้งหม้อนะครับนะใส่น้ำมันลงไปตามด้วยหอมแดงนะครับนะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับเพื่อรองก้นหม้อนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยผมจะใส่ขิงนะครับเป็นขิงซอยลงไปนะจากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมนะครับเล็กน้อยนะครับใส่ไปด้านล่างนะแล้วก็เอาไก่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับนะจากนั้นผมจะใส่ตัวน้ำซอสนะครับที่ผสมน้ำเล็กน้อยลงไปนะครับนะสูตรนี้เนี่ยที่ต้องเอาทุกอย่างรองก้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะไหม้นะครับก็ต้มไปเรื่อยๆนะครับไฟอ่อนๆนะครับปิดฝานะสักพักหนึ่งนะครับทุกๆสิบนาทีนะครับก็มาเปิดนะครับเอาน้ำซอสเนี่ยราดลงไปบนผิวไก่ด้านบนแบบนี้นะครับนะสังเกตน้ำมันไม่ท่วมตัวไก่นะครับนะพอต้มเสร็จนะครับนะก็พักทิ้งไว้นะครับไก่จะสีสวยประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แล้วก็เอ่อนำมาหั่นนะครับมาสับแล้วก็เรียงลงจานครับตัวซอสเนี่ยอุ่นร้อนๆนะครับให้เข้มข้นเข้มข้นนะครับนะพอเอาไก่เรียงใส่จานแบบนี้ปุ๊บก็เอาซอสราดนะครับตกแต่งด้วยผักชีเล็กน้อยนะครับก็พร้อมรับประทานครับบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ